สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงคืนนี้นะครับอยู่กับผมออฟชนะพลสัตยานะครับ คืนนี้ครับผมมีเบื้องหลังละครแม่เบี้ย จะสนุกสุดแซ่บแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ
แม่เบี้ย อี พี สิบเอ็ด คืนนี้ก็พร้อมฟาดไม่ยั้งอย่างต่อเนื่อง เมื่อชนะชนตัดสินใจหนีมาใช้ชีวิตกับเมขลาที่เรือนไทยค่ะ แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องของคุณที่ยังตามอาฆาต จนสุดท้ายชนะชนคิดจะฆ่าคุณเพื่อตัดปัญหา งานนี้เมขลายอมไม่ได้จริงๆ เลยเกิดดราม่าระหว่างเอสกันตพงษ์และนาวที่สานาถในฉากนี้ไม่รู้ว่าปมเรื่องคุณจะทำให้ความรักของทั้งคู่สั่นคลอนหรือเปล่านะคะ เพราะเหมือนว่าเมขลาต้องเลือกระหว่างคุณกับชนะชน ซึ่งฉากอารมณ์แต่ละฉากนาวบอกว่าได้ผู้กำกับพี่ผินเกรียงไกรสกุลคอยติวคอยแนะนำตลอด ยกให้เป็นคุณครูประจำเรื่องไปเลยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าพี่ผินที่เป็นผู้กำกับเนี่ย คือ ที่สุดที่ที่หนูแบบรู้สึกได้ว่าคือทุกอย่างเขาเขาเข้าใจตัวละครมากเราชอบผู้กำกับคนนี้มากๆแล้วทุกครั้งที่ ที่พี่ผินเดินมาเซตอะมาหน้าเซตเนี่ยเราอุ่นใจมากต่อให้มันเป็นดราม่าเครียดอะไรก็แล้วแต่แต่ทุกครั้งที่ที่ได้มาได้มากองถ่ายเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการที่เราได้เล่นบทนี้
ต่อเนื่องกระแสความแรงของละครแม่เบี้ยด้วยเหล่าคนบันเทิงที่เป็นแฟนตัวยงของละครเรื่องนี้กันค่ะมาดูกันว่าคนบันเทิงประทับใจฉากไหนในละครแม่เบี้ยกันบ้างค่ะ
ฉากที่เปรี้ยวชอบนะคะในเรื่องแม่เบี้ยนะคะก็คือฉากที่พี่รถเมย์นะคะกับพี่เอสนะคะทะเลาะกันฉากนี้นะคะดูเราร้องไห้ตามเลยรู้สึกถึงความแบบเสียใจของพี่รถเมย์จริงๆ
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตลัทธีนะครับ ซีนที่ชอบมากที่สุดในละครเรื่องแม่เบี้ยนะครับ นั่นก็คือซีนที่ชนะชนขอหย่าผมรู้สึกว่าอ๋อทั้งซีนนี้ทั้งสองคนเล่นดีมากเลย พี่รถเมย์คือร้องไห้แต่แค้นแต่ทำอะไรไม่ถูกผมรู้สึกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่สุดยอดมากนะครับ
สวัสดีแฟนๆรายการเส้นทางบันเทิงนะครับผมนิววงศกรนะครับผมต้องตอบตรงนี้เลยว่าทุกครั้งที่คุณปรากฏตัวออกมานะครับก็คืองูในเรื่องนี้นะครับก็จะรู้สึกว้าวทุกฉากเลยนะครับเรื่องนี้มี love scene เยอะมากพี่นิวหึงไหมเป็นห่วงมากกว่าเป็นห่วงว่าตัวน้องเนี่ยจะมี feedback กลับมาในทางที่ดีไหมมากกว่านะครับแต่ว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยก็มีแต่คนชื่นชมนะครับมีแต่คนชอบนะครับก็รู้สึกดีใจไปกับน้องด้วยนะครับ
ฉากที่อินที่สุดนะครับ ชอบที่สุดก็คือฉากที่ไหมแก้วบุกไปที่ออฟฟิศเมขลาครับ มันตบแล้วมันด่าได้ใจมากเหมือนกับเป็นตัวแทนคนดูทั้งประเทศไทยเลยครับ แต่จริงๆก็ดูเสร็จแล้วก็สงสารเหมือนกันนะครับเพราะชีวิตไม่เคยทำร้ายใครอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพี่เอนะคะมากสุดก็แค่แบบ แค่ส่งพวงหรีดมั้งคะแค่ส่งพวงหรีดมั้งคะแต่ก็จะไม่กล้าไปเองอย่างเงี้ยค่ะ
คืนนี้นะครับอย่าลืมติดตามความสนุกของละครแม่เบี้ย ช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ มาพบกับผมออฟชนะพลกันต่อเลยนะครับตอนนี้นะครับเราก็มีละครที่รีรันอยู่นะครับเรื่องสุสานคนเป็นครับในละครสุสานคนเป็นนะครับออฟรับบทเป็นหมวดทารินครับผมเป็นหมวดที่คอยช่วยเหลือคอยตามคดีให้กับ คุณนายลั่นทมนะฮะตอนนี้นะครับเรามีกล่องสุ่มครับเดี๋ยวผมจะจับแล้วก็ตอบคำถามดูนะครับอยากให้เมาส์แจมมี่ คุณน้าขา คุณน้าขานี่มาตลอดเพราะว่าเขาเป็นห่วงไงเป็นห่วงคุณน้าถ้าให้เมาก็อาจจะเป็นความตั้งใจนะตั้งใจจนแบบวิตกกังวลแต่ผมเข้าใจนะว่านักแสดงใหม่อะเจอระดับนักแสดงแบบโหเก่งๆเนี่ยก็ต้องมีแบบสั่นมีกังวลบ้าง งูเขียวสีอะไร งูเขียวสีอะไรงูเขียวก็ต้องสีเขียวสิครับ ถ้าออฟชนะพลแล้วผู้หมวดทารินจะชนะอะไรชนะใจอุตสาหชนะใจอุตสาหก็คือชนะทุกอย่างแหละคือแบบว่าไปที่ไหนก็คงแบบเออมีแต่เรื่องดีๆแหละอย่าลืมติดตามชมละครสุสานคนเป็นด้วยนะครับออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับฝากติดตามชมกันเยอะๆนะครับและตอนนี้ครับผมส่องในจีนะฮะก็เห็นพระเอกทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะฮะฟิตหุ่นกันเยอะมากจะมีใครบ้างผมมีมาฝากครับ
พรุ่งนี้หลายพื้นที่ได้รับมาตรการคลายล็อกดาวน์แล้วนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีว่ากองถ่ายอาจจะกลับมาเปิดกล้องถ่ายทำได้แล้ว เหล่าพระเอกช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราก็ไม่แผ่วเลยค่ะ แต่ละคนฟิตเตรียมพร้อมร่างกายถ่ายละครเต็มที่ คนแรกหนุ่มเกรซพล ที่ลงภาพเดียวสะดุ้งทั้งไทม์ไลน์กับกล้ามแน่นๆ ที่เตรียมแอคชั่นเต็มที่ในละครเสาห้า เกรซบอกวิธีง่ายๆ ถ้าอยากมีหุ่นแบบนี้ก็คือการคุมอาหาร และออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องค่ะ คอมเมนต์จากเพื่อนๆก็แซวไม่หยุด ทั้งโอ๊ตรัตทีและเข้มหัสวี แหมเข้มคะอย่าแซวเพื่อนค่ะ เพราะล่าสุดก็โพสต์ภาพถอดเสื้อ พร้อมแคปชั่นอ้อแอว่าข้าวเที่ยง เมนูนี้ไม่มีให้ชิมนะคะ มีให้ดูเฉยๆ นี่คือลุคใหม่ของเข้ม กับโปรเจกต์พิเศษที่เตรียมเป็นของขวัญให้แฟนๆปลายปีนี้ คนรักเข้มเตรียมรอได้เลยค่ะส่วนหนุ่มมิกทองระยะลงภาพนี้ไว้พร้อมบอกสั้นๆว่าหนาวค่ะ ไม่รู้ช่วงนี้หนาวกายหรือว่าหนาวใจ แต่ถ้าหนาวจริงๆต้องใส่เสื้อนะคะ จุดนี้แฟนๆเป็นห่วงสุขภาพค่ะ ปิดท้ายที่หนุ่มบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ปกติโพสต์ภาพอวดหุ่นให้ไทม์ไลน์ลุกเป็นไฟหลายรอบแล้ว ช่วงนี้เลยขออวดฝีมือทำกราฟิกแต่งภาพผ่านแฮชแท็กกฤตฤทธิ์ดีไซน์บอกเลยฝีมือระดับเทพ แต่ละภาพได้ feel โปสเตอร์หนังฟอร์มยักษ์เลยทีเดียวค่ะ ปังมากๆ
โอ้โหแต่ละคนนะครับฟิตกันมากเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็ฟิตไม่น้อยเลยเหมือนกันนะฮะถ้าใครไม่เชื่อไปติดตามชมใน ไอ จี ผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับออฟต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ฮะ โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ เอ้ยไปดูใน ไอ จี